เรียกว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ไทยก้องโลกของจริงครับ คุณผู้ชมถึงขั้นที่องค์กรกีฬาระดับโลกอย่าง World Athletics เอง ยังต้องขอออกมายกย่องความสำเร็จของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เปรู งานนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่ได้เป็นความสุขของแค่คนในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ผลการวิ่ง ผลัด สี่คูณร้อยเมตรชายนะครับที่นำทีมโดยบิวภูริพลบุญสอน และก็เบิร์ตวีรยุทธ์แดนขนบ เบสสราวุธนวลศรี และก็ตาต้าชุติทัศน์พฤกษารนันท์เนี่ยกำลังกลายเป็นที่พูดถึงเยอะมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะช็อตมหัศจรรย์นะครับ ไม้สุดท้ายไม้ที่สี่ของภูริพลบุญสอนเนี่ย ถึงขั้นที่โอ้โห World Athletics ต้องออกมาโพสต์ผ่านทางโซเชียลนะครับ ออกมาซูฮกเลยว่า นี่มันคือช็อตมหัศจรรย์ชัดๆเลยทีเดียวครับ โดยทาง World Athletics เนี่ยมีการโพสต์ถึงเทพบิวประมาณว่าการวิ่งของเจ้าตัวเนี่ยเหมือนวิ่งพลิกนรกกลับมาคว้าเหรียญรางวัลได้แบบเหลือจะเชื่อ แล้วก็ยังเป็นการทำลายสถิตินะครับเยาวชนไทยในการวิ่งรุ่น ยู ยี่สิบ ปีด้วยครับ งานนี้น่าสนใจครับ เพราะมีการเปิดประวัติยิ่งแล้วขึ้นไปอีกครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนกีฬาไทยของเรามีความสุขก็คือ สี่ลมกดนะครับที่สร้างประวัติศาสตร์ในเวทีชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เนี่ยเหลือจะเชื่อนะครับ อายุเฉลี่ยเนี่ยแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น อย่างเบิร์ตวีรยุทธ์แดนขนบเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปี กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ย นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอนาคตสำคัญ หรือแม้กระทั่งในส่วนของเบสสราวุธนวลศรีนะครับ นี่ก็อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ แล้วกำลังเรียนอยู่แค่ม ห้า เท่านั้นครับ ที่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาครับ อีกคนหนึ่งก็คือตาต้าครับ ชุติทัศน์พฤกษรนันท์คนนี้ก็อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่ช็อกโลกเลย เหลือจะเชื่อครับว่านักวิ่งลมกดไทยชุดนี้เนี่ย บางคนยังเรียนอยู่ม หก เลยนะครับ และที่สำคัญอย่างที่เรารู้เราทราบเทพบิวภูริพลบุญสอนเนี่ย ตอนนี้กำลังรอไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ เรียกว่าโอ้โห แค่นี้ก็ทำให้คนไทยมีความสุขมากๆแล้วนะครับคุณผู้ชม เท่านั้นไม่พอนะครับ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังพูดถึงนักวิ่งจากประเทศไทยเราเพราะว่านี่ไม่ใช่รายการแข่งขันลมกดรายการแรกในที่เปรูที่เราได้เหรียญรางวัลก่อนหน้านี้เนี่ยเทพบิวภูริพลบุญสอน ก็เพิ่งจะจบด้วยการคว้าเหรียญเงินนะย้ำว่าเหรียญเงินในการแข่งขันชิงแชมป์โลกรายการนี้ได้สำเร็จนะครับแล้วพอมาเข้าร่วมทีมกับวิ่งผลัด สี่คูณร้อยเมตรชายเนี่ย เห็นภาพชัดเลยครับว่าโอ้โหนักวิ่งไทยณปัจจุบันเนี้ยกำลังได้รับการยอมรับจากทั่วโลกผมเนี่ยเข้าไปส่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ชม ที่มีการโพสต์ผ่านแอปพลิเคชัน X ของทาง World Athletics นะ คอมเมนต์แรกนี่บอกว่าเทพบิวเนี่ย Amazing สุดๆในช็อตไม้สุดท้ายไม่มีใครคาดคิดเลยนะครับหรืออีกคอมเมนต์บอกว่า เออนี่คือการเปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมมากสำหรับประเทศไทยนะครับมีการคอมเมนต์ว่า โอ เอ็ม จี ก็คือพระเจ้าช่วยมันสุดยอดมากมันอัศจรรย์มากหรือคอมเมนต์บอกเขาช่างน่ารักและน่าชื่นชมยอดเยี่ยมแบบโอ้โห คำ ยกย่องสรรเสริญเนี่ยมากันทั่วทั้งสารทิศเลยนะครับแล้วก็ต้องยอมรับอยู่หนึ่งข้ออันเนี้ยเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะสำหรับ นักวิ่งที่มาจากฝั่งเอเชียโดยเฉพาะในย่านอาเซียนเนี่ยพูดตรงๆนะครับถูกมองข้ามมาโดยตลอดว่ายังไงแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะไป สร้างนะครับนักกีฬาความเร็วไปแข่งกับทางฝั่งยุโรปหรือแอฟริกานะมหาอำนาจหรือแม้กระทั่งต้นตำรับอย่างสหรัฐอเมริกาได้หรอกวิทยาศาสตร์การกีฬาก็เป็นรองนักกีฬาจะวิ่งเร็วขนาดนั้นเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้แต่วันนี้นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้ตอบโจทย์ให้โลกรู้แล้วหนึ่งข้อนะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของชาติกำเนิดมันไม่ได้มีผลเยอะมันอยู่ที่ความตั้งใจในการพัฒนานะแล้วมันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยพูดถึงเยอะว่าโอ้โหทำไมนักวิ่งไทยของเราเนี่ยกลายเป็นนักวิ่งที่ มีการอัปเกรดศักยภาพและวิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้น งานนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเจาะลึกลงดีๆเนี่ย ระบบโครงสร้างนะครับในการผลิตนักวิ่งของประเทศไทยเองก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในการเปิดประวัติสี่ผู้พิชิตเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์สำหรับนักกีฬาทั้งสี่คนเนี่ย ต่างก็มีนะครับโรงเรียนเป็นสถานที่ปลุกปั้นและที่สำคัญครับคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยต่างก็มีครูผู้ฝึกสอนผู้ที่คอยปลุกปั้นนะครับแล้วก็พัฒนาศักยภาพของนักกีฬาชุดนี้ขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็เลยกลายเป็นว่าณวินาทีนี้เนี่ยโอ้โห เสียงคำเสียงลือเสียงเล่าอ้างตอนนี้พูดได้เลยครับว่าทุกคนเนี่ยกำลังสงสัยในประเทศไทยอยู่ว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่แค่จีนหรือญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้แล้วนะตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเริ่มที่จะปั้นนักวิ่งเจ้าลมกดได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเองเนี่ยได้ฟังบทสัมภาษณ์นะของนักกีฬานะครับโดยเฉพาะทางฝั่งบิวภูริพลเองเนี่ยในฐานะรุ่นพี่ของทีมชุดนี้นะอายุเยอะสุดแล้วนะ ก็บอกว่าพวกเราเนี่ยก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับสภาพอากาศวันนี้ถือว่าหนาวมากเราทำผลงานออกมาดีมากทำลายสถิติประเทศไทยอีกรอบภาคภูมิใจกับน้องๆในทีมพวกเราทุกคนก็ทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นห้วงเวลาไทม์ไลน์แล้วก็วินาทีประวัติศาสตร์ที่ ไม่อาจจะลืมเลือนไปได้เลยนะผมพูดได้เลยนะว่านี่มันคือ Incredible อ่ะมันคือความมหัศจรรย์นะครับโดยเฉพาะแฟนๆที่ติดตาม วงการกีฬาไทยโดยเฉพาะประเภทความเร็วเนี่ยนะครับผมมองว่าหลายท่านอาจจะถอดใจไปแล้วเนาะกับยุคสมัยของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะพัฒนาไปเยอะในแง่ของวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่มันก็เหลือจะเชื่อครับว่าวันหนึ่งพอเราสามารถเจอเพชรเม็ดงามอย่างบิวภูริพลบุญสอนขึ้นมาได้แล้วก็ผลิตผลงานในเวทีระดับนานาชาติได้อย่างน่าประทับใจขึ้นเรื่อยๆนะครับไต่เต้าขึ้นมาจากการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันซีเกมจากซีเกมขยับขึ้นไปแข่งขันระดับเอเชียนเกมมีเหรียญเอเชียนเกมกระโดดไปสู่เวทีระดับใหญ่อย่างโอลิมปิกสร้างปรากฏการณ์ในโอลิมปิกแล้วก็มาต่อยอดในเวทีระดับโลกแบบนี้ผมพูดได้เลยนะครับว่ามันคือความภาคภูมิใจและน่าจับตามองสุดๆเนาะยิ่งได้เห็นที่ผมเล่ามานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่องค์กรวิ่งระดับโลกออกมา ยกย่องออกมาช็อกกับผลงานทัพนักกีฬาไทยนะครับแล้วก็ยิ่งได้เห็นตัวเลขอายุของนักวิ่งไทยที่บางคนนี่ยังเรียนไม่จบม ห้าเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพที่ทั่วโลกทึ่งแล้วก็ตะลึงกับการพัฒนานักวิ่ง จอมลมกรดไทยให้วิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้นก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะผมเนี่ยชอบมากนะเพราะว่าทางสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย เขามีการเผยแพร่ประวัตินะแล้วก็เรียกว่า แต่ละคนเนี่ย ต่างก็มีความฝันและก็เป้าหมายที่น่าสนใจนะ คือตัวของเทพบิวภูริพลบุญสอนเนี่ย เป้าหมายสำคัญของเขาในการมาเป็นนักวิ่งเขาเขียนไว้เลยนะคือเขาอยากได้เหรียญโอลิมปิกแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินี่คือเทพบิวนะ ส่วน ตาต้านะครับ ชุติทัศน์เนี่ย ก็บอกว่าเป้าหมายคืออยากแข่งขันโอลิมปิกนะครับที่ แอล เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในรายการต่างๆนะครับ รวมไปถึงน้องเบสนะครับสราวุธนะที่เป้าหมายตอนนี้ระยะสั้นคืออยากจะคว้าเหรียญทองซีเกมระยะ สี่ร้อย เมตรให้ได้นะครับนี่คือเขาแบบยังยังเด็กอยู่นะเขาก็คิดแบบเริ่มต้นง่ายๆสั้นๆก่อนส่วนเบิร์ตวีรยุทธ์แดนขนบนะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับ ก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะติดทีมชาตินี่คือสิ่งที่เขาเขียนไว้นะครับแล้วมันเกิดขึ้นจริงนะครับผมชอบมากนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วเราเขียนไว้เราจดเป้าหมายไว้วันหนึ่งเนี่ยเมื่อมันสำเร็จมันจะกลายเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตเลยทีเดียวครับนี่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีนะครับให้กับประเทศไทยของเรานะครับได้เชื่อมั่นว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเราตั้งใจและพยายามทุกอย่างจะเป็นไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตกีฬาพอดแคสต์ประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ยังประทับใจและก็ตาตึงใจอยู่ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ